ของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่จะมีขึ้นในระหว่างที่สงและยาวครับช่วงนี้ผมขอเรียนเชิญ
จำนวนมากนะครับจากการที่เรา ถึงยุคเก็บผักใส่ซาเก็บข้าวใส่เมืองนะครับซึ่งมีการกวาดต้อนผู้คนที่มาของการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมชาติพันธุ์ในครั้งนี้ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งก็ให้ความสนับสนุนในเรื่องของ กิจกรรมในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับก็ได้ สนับสนุนงบประมาณนะครับแล้วก็ตรงกับทางงานของทางวัฒนธรรมจังหวัด ที่ปีนี้เองเนี่ยวัฒนธรรมนะครับได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดน่านซึ่งเราก็จะมีการจัดงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด นะครับที่ข่วงน้อยนะครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองน่านเราครั้งเนี่ยการที่เราจะไปเจาะดูตามแต่ละชุมชนเนี่ยอาจจะ
ต้องอยู่ภายใต้ในการควบคุมของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เมื่อกี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างสูงว่าเจ้าภาพหลักก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด
การจัดงานวัฒนธรรม มหกรรมวัฒนธรรมชาติพันธุ์ในครั้งนี้นะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมสนับสนุนนะคะ และก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะ วัฒนธรรมประเพณีของชาติพันธุ์ของในในจังหวัดน่านแต่ละชาติพันธุ์นะคะ ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เรารวมเอา มาทั้งหมด เก้า ชาติพันธุ์นะคะ จะประกอบด้วย ไทยลื้อนะคะ ไทยพวน ไทยยวนนะคะ ไทยจีนนะคะ ม้ง เมี่ยน ลัวะ มลาบี และขมุนะคะ เป็นเก้าชาติพันธุ์หลักนะคะ ที่เราจะนำมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ศิลปวัฒนธรรมในครั้งนี้นะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วนะคะ แต่ละชาติพันธุ์ก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมในแต่ละห้วงเวลาของชาติพันธุ์ของตัวเองในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ม้ง ปีใหม่เมี่ยนนะคะ งานตรุษจีนนะคะ หรือว่างานไทยลื้อนะคะ งานต่างๆจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่การจัดงานในครั้งนี้นะคะ เราย่อเอา ศิลปะหัตถกรรม ประเพณีวัฒนธรรมที่สามารถ ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้กับนักท่องเที่ยว
เราเนี่ยเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับในการที่จะ ต้อนรับแขกนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ให้ช่วยกันเป็นเจ้าภาพเป็นมิตรที่ดีกับแขกที่มาเยือนนะครับช่วยกันดูแล แขกที่มาเยือนนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้เห็นถึงสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันก็คืออัธยาศัยของผู้คนน่านที่เราเป็นมิตรกับคนทุกคนอยู่แล้วนะครับเราก็ให้การต้อนรับผู้คนอย่างดียิ่ง
อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านด้วยนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวผม